โดดได้เปล่าอ้าวเร็ว อ่ะเลยอ้าวอ้าวอ่ะหนึ่ง เอามาเร็ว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  เร็วเก่งเก่ง <laughs> ขาสั่นอะ เร็ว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  <laughs> เร็วเร็วเก่งเก่งเอาเพลินเก่งเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็ว <laughs> เอาโดดเร็วอึ๊บอึ๊บ เร็วเร็วเร็ว เออโดดลงมาโดดลงมา โดดลงมา เร็วเร็ว <laughs> เอาเร็วเร็วเร็ว เร็ว เร็วเร็วอึ๊บอึ๊บ โอ้ยไม่ยอมลงอ่ะ เออ เร็วพ่อเพลินช่วยพี่เขาเร็วเร็ว โอ้ยขี้โวยวายว่ะ อ่ะลงมาลงมาแม่ลงแล้วนะ เออเอาไง เร็วเร็วเร็ว พาเพลิน ไปลงเอาเองเร็วเร็ว ไม่กล้าลง <laughs> เอาเร็วเร็ว โอ้โห อะไรเนี่ย ยาว ทำไมอะลูกไปว่ายน้ำนู่นเลยไป ไปเลยไปเลยนู่น อะเพลิน